สวัสดีครับทุกคนใครจะเชื่อครับว่าที่หาดนางรำนางรองจะมีคาเฟ่ที่วิวดีขนาดนี้ ชื่อ Curve Beach Cafe นะครับ เราไปดูกันเลย และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ โซนห้องแอร์ก็จะมีพื้นที่ไม่มากนัก และที่เขาก็ขายเครื่องดื่มกาแฟและมีเครื่องดื่มอื่นๆด้วย ราคาของเบเกอรี่ที่นี่ก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับราคาที่กรุงเทพแล้ว เครื่องดื่มนั้นราคาไม่ถึงร้อยนะครับ ไม่ถึงหลักร้อย ตามกฎของร้านนี้นะครับ ถ้าใครต้องการจะออกไปนั่งชมวิว ข้างนอกชมทะเลสวยๆ ก็ต้องช่วยอุดหนุนร้านเขาหน่อยครับ โดยซื้อเครื่องดื่มหรือว่าเบเกอรี่ไปนั่งกินข้างนอกได้ เราไปดูวิวด้านนอกกันดีกว่าครับ ด้านนอกก็จะมีเก้าอี้และโต๊ะให้นั่งไม่ได้มากนักนะครับ แต่วิวที่เห็นนี่คือวิวหลักล้านจริงๆ สามารถมองเห็นวิวของหาดนางรำได้ไกลสุดลูกหูลูกตา นับว่าคุ้มค่ามาก ใครเคยไปกันมาบ้างแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ